สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเซตค่า INVERTER SHIHLIN SE3 เบื้องต้นกันนะคะ ฟังก์ชันวันนี้คือฟังก์ชัน OPND แล้วก็ฟังก์ชัน PU ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ กดโหมด 3 ครั้งค่ะ หน้าจอขึ้น PU ความหมายของ PU คือการสั่งรันแล้วก็ปรับรอบความเร็วบน keypad ค่ะ เราจะลอง test ให้ดูนะคะ เดินหน้าค่ะ ถอยหลังค่ะ ปรับความเร็วบนโรตารี่นะคะ บนตัว keypad ค่ะ แล้วก็สั่งหยุดค่ะ เราจะแก้ไขจาก PU ให้เป็น OPND นะคะ กดโหมด 3 ครั้งค่ะ หมุนโรตารี่นะคะ ให้เจอ OPND จากนั้นกดเซตค่ะ เราจะลอง test กันนะคะ เดินหน้า ไม่ได้แล้วนะคะ ถอยหลัง ไม่ได้แล้วค่ะ ต่อมาเราจะ test บน terminal ภายนอกค่ะ เดินหน้าค่ะ ปรับ volume นะคะ แล้วก็ถอยหลังค่ะ สุดท้ายคือการสั่งหยุดค่ะ ค่ะ วิธีการเซตค่าที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ คือการเซตค่าในฟังก์ชัน OPND แล้วก็ฟังก์ชัน PU ค่ะ